โอ้อะมาเบิ่งไอ้เน่น โอ้ไอ้เน่นได้ยังเนาะไอ้เน่นนี่ ได้เสื้อผ้าบ่ไอ้เน่น มากับหลวงปู่บ่ เครื่องของแม่ใหญ่เนาะโอ้ไอ้เน่นก็แข็งแรงอยู่เนาะ เอาไปยืนอยู่พุ่นว่าซั่นไอ้เน่น ไอ้เน่นต้องระวังเด้อเพราะว่ามันมีผู้หญิงผู้หญาอยู่เด้อ <coughs> สีแอบๆจักหน่อย เป็นโอ้ยหมื่นหินครับ ไอ้นี่เนี่ยสิมาจากฝั่งสปป.ลาวครับเพิ่นก็มาน้ำหลวงปู่ บ่แม่นแต่ว่าประชาชนธรรมดาได้ครับพระภิกษุเพิ่นก็มาเที่ยวคือกันครับมากราบสักการะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อบ้านปากแซงครับ แล้วก็ซื้อสิ่งซื้อของเมื่อคือกันครับ ครับสาธุครับ อ่ะ <laughs> โอ้ไอ้เน่นก็แข็งแรงเนาะโอ้มวน ได้ยามได้ยามได้ยังเนาะไอ้เน่นก็ได้ เราได้นักกันลงก่อนก็ใครอยู่ช่วงนี้บ่ท่านว่าแออัดแห้ง ถ้าบ่าย3 โมง 4 โมงไปแห้งคักคือเมื่อวานนี่อ่างแห้ง ไผกลับเมื่อช่วงนี้สิบ่ท่านแออัดแห้ง ทั้ง เอิ้นบอกเด้อไอ้เน่นเด้อเอิ้นเอาเด้อบอกเอาแล้วเทื่อผู้หญิงเพิ่นก็บ่จัก นี่ครับนี่คือบรรยากาศอีหลีครับในการ เอาผู้โดยสารเมื่อครับบ่ว่าสิเป็นทั้งเรือไทยเรือลาวครับ ทำงานกันแบบเต็มที่แห้งครับตอนนี้สำหรับคนขับเรือครับหายห่วงครับประสบการณ์แต่ละคนนี่ต้องบอกว่าเป็นพันเป็นหมื่นเที่ยวหมดแล้วครับในการขับเรือ และก็บ่ได้ใส่ไปจนว่ากระดอกกระเดียครับ สูงครับกับน้ำครับสิเปรียบเทียบกับว่าเรือหาปลาหรือว่าเรือหน่อยๆขนสินค้าทั่วไปนี่เปรียบกันบ่ได้เลยครับ กระแสน้ำก็บ่ได้ไหลแห้งครับให้สบายใจได้ครับ นี่คือลอกวินครับที่คอยอำนวยความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งครับทดแห้งไปได้หลายแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควร ในการใส่บริการครับ นี่ <coughs> ขนสิ่งของหนักๆครับลงมาให้ <coughs> บรรยากาศครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายโมงนิดๆครับ แยกทางให้บ่ขอทางให้บ่ครับ โดยครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้เด้อ โอ้ให้หลวงปู่ให้ไอเน่นเพิ่น เข้าเด้อ เดี๋ยวข้าผู้นี้ก่อนอ๋อยืนทาครับเดี๋ยวที่ซอยบอกให้ แมนเข้าใจครับเข้าใจอยู่ เดี๋ยวเรือกำลังมาแมนแหละพอดีได้อยู่ครับ ได้อยู่ดอกปองนี่ แมนได้อยู่ เพราะว่ามันหลายแล้วทั้งนั้นเจ้าหน้าที่เพิ่นกะ คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนพี่น้องเฮา ถูกต้องแล้วครับนี่เฮ็ดถูกต้องแล้ว ได้อยู่ดอกได้อยู่ เพิ่นกับบ่ท่านข้ามไปได้ดอกเพิ่นบ่ท่านปล่อย เอาให้เรือมาก่อนเรือกำลังมาเทียบอยู่ ก็ดีกันครับ ก็มีการ คนละเวงนิดๆน้อยๆครับธรรมดาครับคนหมู่มากคนหลาย ก็สิมีการเป่ากันนิดๆน้อยๆครับ นี่ครับ บ่แม่นว่าสิให้เขาไปหลายกระดอกกระเดียครับ คำนึงถึงความปลอดภัยตลอด โอ้อ๋อสรุปแล้วสิให้เพิ่นไปก่อนแล้วเนาะเอาพิเศษพิเศษ เอาหนน่ะถอยหนน่ะเอา ปล่อยเลยว่าซั่น ผู้หญิงลบก่อนลบสิไกลๆเด้อนางเด้อ สาธุครับเอา โอ้ทั้ง